3 2 ไป
อู้หูเราต้องไปเข้าฝั่งไหนเนาะ
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ทางเข้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกเพจนะคะ ตอนนี้ค่ะพวกเรามาอยู่กันที่สยา
สยาม
ม ใช่แล้ว
โอ้ย วันนี้เป็นที่ที่ 4แล้วที่เราเดินทางมากับงานสงกรานต์ทั่วกรุงนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นที่ที่สี่นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยน้องแม็กอยู่ที่สยามใช่เราบอกลูกเพจไปแล้ว
ใช่ครับอยู่ที่สยามคือตอนนี้เริ่มจำไม่ได้แล้วเพราะว่าไปหลายที่เกินในวันนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็คือตอนนี้สยามจะแตกแล้วค่ะ เพราะว่าคนเยอะมากน้องแม็ก
คนเยอะจริงพี่รุ่งต้องบอกว่า ขนาดเดินเนี่ยเรายังต้องเบียดกันเลยแล้วแม็กเป็นคนตัวเล็กๆอย่างเงี้ยยิ่งต้องเดินเบียดกับคนอื่น
แย่แล้วเราไม่มีปืนมันต้องเข้าขนาดไหนเชีย
ตอนนี้นะต้องบอกว่าที่สยามเนี่ยคนเยอะมากๆแล้วก็คึกคักมากดูสิดูสิ
เออ
สุดยอด
ใช่ค่ะอ๋อ เจอ headshot แล้วตอน
ทุกพื้นที่ตอนนี้ยิงน้ำเข้ามาหาเรากันประมาณจะขึ้นไปอีกแล้วที่นั่นนะครับก็มีการจัดกิจกรรมที่
ใช่ค่ะ
หลากหลาย
ใช่น้องแม็ก
มีบูธกิจกรรมต่างๆทั้ง5ภาคของไทยแล้วก็5ประเทศจากทั่วโลกมาร่วมกิจกรรม
ใช่ค่ะ แล้วพอหลังจากได้พักเบรกกันไปแดดร่มลมตกเราก็แวะกันมาที่สยามค่ะ ตอนนี้สยามคนเยอะมากมากแบบว่า
คนเยอะจริงแบบเยอะสุดๆอ่ะพี่ลุง
ใช่ค่ะ มากแบบกอไก่ล้านตัวโอ้ย แบบกอไก่ล้านตัวเลยค่ะสำหรับลูกเพจนะคะ ท่านไหนเนาะที่แบบว่าไม่อยากเล่นสงกรานต์ในช่วงร้อน เราเหยียบออกนิดนึงก่อนนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เช็คสัญญาณนะคะ
โอ้เช็คสัญญาณนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นะครับต้องบอกว่าคนเยอะมากจนสัญญาณเราหายไป
ใช่ค่ะเช็คสัญญาณนะคะ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย ได้ยินเสียงไหมคะ
นี่นะครับตอนนี้โอ้โห
เช็คสัญญาณนะคะ ตอนนี้เป็นไงเอ่ยอ๋อ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเราเดินไปที่ไหนก็มีแต่น้ำนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เรารอคอยมาทั้งหมด3 ปีนะครับพี่ลุง
ใช่ค่ะ ใช่น้องแม็ก แล้วตอนนี้นะคะ อ๋อเข้าตา
แล้วปืนเราหายไปไหนก่อน
แล้วคือตอนคือปืนหาย
คำถามคือปืนเราหายไปไหนก่อนตั้งแต่เมื่อเช้า
คือไปจุฬาแล้วปืนแตก โอ้โห
โอ้โหแบบก็บอกว่า คนเยอะมาก
ใช่ค่ะน้องแม็กแล้ว
นี่แหละที่สงกรานต์ที่เรารอคอยพี่ลุงใช่ไหม
ใช่ค่ะน้องแม็กโอ้โหตอนนี้ปืนแตก คือแล้วตอนนี้คือแบบว่าทั้งสองฝั่งข้างเนาะของสยามก็คือคนเยอะมากค่ะลูกเพจสำหรับลูกเพจท่านไหนนะคะ ที่อยากจะมาเที่ยวสงกรานต์นะคะแอดแนะนำเลยว่าที่สยามค่ะ สยามสนุกเลยคือมาปุ๊บได้กลิ่นอายของสงกรานต์เลยค่ะ
จริงครับแล้วก็บอกเราหน่อยว่าตอนนี้สัญญาณ <laughs> เป็นยังไงบ้างนะครับ
ได้ยินไหมเอ่ยเช็คเสียงนะคะ เช็คเสียงนะคะ ได้ยินไหมคะ
โอ้ตอนนี้ต้องบอกว่าที่สยามเนี่ยทุกซอกทุกซอยทุกพื้นที่มีแต่ผู้คนนะครับ
ใช่ค่ะน้องแม็กแล้วก็ แบบเดียวเข้ามายังไม่ถึงครึ่งงานเลยค่ะแจก
คนกันที่ตก
สวัสดีค่ะเช็คสัญญาณนะคะ ลูกเพจได้ยินไหมเอ่ยไหนลองพูดคุยกันหน่อยค่ะว่าได้ยินไหมคะ นี่คือไลฟ์ว่ะ
ตายทุกพื้นที่มีแต่ผู้คนนะครับ
ใช่ค่ะน้องแม็กแล้วก็ ดูไม่ได้ไหมมันอยู่กับพี่ไง มันเป็นอีกเครื่องหนึ่ง โอ้ ตรงนู้นเขาฉีดกันแบบบ้าคลั่งมากน้องแม็ก
ใช่ครับ
ช่องแปด
ช่องไหน ช่อง8
เราต้องไม่อยู่ตรงนั้นนะคะเหยียบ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  คือทุกคนหก คือตอนนี้ค่ะคนเยอะมากคนเยอะแบบมากมากแบบว่ากอไก่ล้านตัวเลยค่ะ
ใช่ครับนอกจากนี้นะครับก็มีสื่อมวลชนนะครับเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะทำข่าวอันนี้นี่เยอะมาก
ใช่ค่ะแล้วก็โดนเก็บโดน headshot ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เราชาวอีจันนะครับก็พยายามที่จะหาภาพบรรยากาศดีๆนะครับมา ชมกันนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่ไม่ได้ นอนดูไลฟ์ไปก่อนนะคะ มี3วันนะคะ13 14 15เนาะสำหรับใครที่ยังไม่ออกมาวันนี้ก็ โอ้ โหดมาก คือ สำหรับใครเนาะที่ไม่ได้มาวันนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า12กับ13ไอ้14กับ15ยังมีอยู่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า เราเดินไปไหนก็มีแต่น้ำนะครับ
ใช่ค่ะ
จะมาแนะนำว่าต้องซื้อซองกันน้ำใส่โทรศัพท์มาด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราก้าวลงรถปุ๊บเปียกปั๊บเลย
แจกเลย ระวังให้ดีนะคะมีถุงมีเถิงก็ห่อใส่โทรศัพท์มาเพราะว่ามันแบบว่ามันเกินต้านมากอ๋อ เราอยากมีปืนจังเลยค่ะน้องแม็ก แล้วก็สองฝั่งทางก็มีบูธเนาะให้ร่วมสนุกกัน
ใช่แล้วครับ ก็ตอนนี้ใครเล่นสงกรานต์อยู่ที่ไหนบ้างทักบอกคอมเมนต์มาบอกเราหน่อย
ใช่ค่ะ
อัปเดตกันหน่อยว่าที่ไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สยามพารากอนนะครับต้องบอกว่าโอ้โหคนเยอะมากๆ
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับลูกเพจท่านไหนนะคะที่อยากจะมาสยามนะ ดูบรรยากาศกันได้เลยค่ะบรรยากาศของสยามประมาณนี้เลยค่ะ
ยิ่งเข้ามาลึกนะครับคนยิ่งเยอะนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้นะครับเราจะออกจากสยามแล้วไปที่ไหนต่อครับพี่ลุงครับ
ค่ะเดี๋ยวหลังจากที่เราออกจากสยามแล้วนะคะเราจะไปเข้าสารกันต่อค่ะลูกเพจฝากติดตามด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะแอดจะตายแล้ว
ตอนนี้คือเราสองคนนะครับที่มาเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่สยามแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าโอ้แบบโดนเปียกทั้งตัวทั้งหน้าแล้วก็ ตานะฮะ คือต้องบอกว่านักท่องเที่ยวเยอะมากทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ
โปรดมาเที่ยวเมืองของฉัน
ทักทายกล้องหน่อยครับทักทายกล้องหน่อย นอกจากนี้นะครับก็ มี หน่วยบริการนะครับประชาสัมพันธ์กองอำนวยการแล้วก็มีพวกตำรวจนะครับพยาบาลคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอยู่ฝั่งด้านขวานะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับ
สำหรับนะคะลูกเพจท่านใดนะคะที่สนใจนะคะอยากจะมาเที่ยว นะคะ ที่ สนใจจะมาเที่ยวสงกรานต์ที่สยามนะคะก็ดูไลฟ์ของเราก่อนได้เลย
มีลูกเพจบอกว่าตอนนี้อยู่ที่รังสิตนะครับเป็นยังไงบ้างครับที่รังสิตตอนนี้ คือคืนนะฮะที่สยามตอนนี้คนเยอะมากๆนะครับ
ใช่ค่ะคนเยอะแบบว่ากอไก่ล้านตัวเลยค่ะลูกเพจ แล้วตอนนี้นะคะ น้ำก็ได้เข้าไปกลืนกินหูเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าช่างภาพเราหายไปอีกแล้วครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้คือ
เพราะว่าคนเยอะมากๆพี่ลุง
ใช่ค่ะแล้วก็คือแบบว่าด้วยความที่ช่างภาพเราแบบว่าขนอุปกรณ์มาเยอะเลยค่ะน้องแม็ก
ใช่ครับ
พอช่างภาพของอุปกรณ์มาเยอะก็ต้องวิ่งหลบน้ำนิดนึง ซึ่งตัวเราเองตอนนี้ค่ะมีแค่โทรศัพท์แล้วก็ไมค์
ใช่ คือนั่นไงช่างภาพเราอยู่นั่น วาน พยายามอย่าหายนะ เพราะเราต้องขึ้นรถต่อไปที่ข้าวสาร ตอนนี้ใครอยู่สยามนะครับสามารถมาพูดคุยมาทักทายเราได้นะครับ
โปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน
โอ้ต้องบอกว่าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับเดินทางมาที่นี่กันอย่างเนืองแน่นเลยนะครับ
ใช่ค่ะเหมือนแบบด้วยความที่สงกรานต์เนาะมันไม่ได้จัดมานานเนาะเกือบ 3 ปี่เนาะหลายๆคนก็อัดอั้นค่ะน้องแม็กตัวเราเองก็เหมือนกันเนาะก็คิดถึงสงกรานต์แล้วพอได้กลับมาเล่นมันก็รู้สึกแบบว่า
ใช
เขาเรียกว่าอะไรอะมันชุ่มชื่นใจอะค่ะน้องแม็ก
ใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้เนาะเหมือนกับที่ทางกทมนะคะเขาได้รณรงค์ไว้ว่าไม่เล่นแป้งไม่แต่งตัวโป๊นะคะแล้วก็ ไม่เล่นแป้งไม่แต่งตัวโป๊นะคะแล้วก็ไม่เล่นปืน ที่มีไอ้นี่แรงอะ
ครับซึ่งต้องบอกว่าทุกคนตอนนี้รับฟังมาตรการนะครับเราตั้งแต่เรามาตั้งแต่เช้านะครับไม่มีแป้งเลย
แรงฉีดแรง ใช่ค่ะน้องแม็ก
แล้วก็ปืนที่ทุกคนเล่นนะครับเป็นปืนที่ขนาดเล็กแล้วก็
ใช่
ฉีด พอชุ่มฉ่ำนะครับไม่เจ็บเลย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ไม่ค่อยมีการแต่งตัวโป๊กันเนาะที่นี่
ใช่ครับ
พอเราบอกว่า ก็ไม่มีการแต่งตัวโป๊กันนะคะ ข้างหน้าคือคนเยอะมากเลย
ตอนนี้ทุกพื้นที่นะครับมีแต่น้ำแม้แต่ข้างล่างของเราตอนนี้น้ำเริ่มนองแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้คะน้องแม็ก
เราต้องไปต่อครับเพื่อที่จะให้ลูกเพจของเราได้รับชมกันว่าบรรยากาศการฉลองสงกรานต์ในรอบ3 ปีนะฮะเป็นยังไงบ้างลูกเพจของเราจะได้เกาะติดผ่านหน้าเพจของเราครับ
แล้วข้างหน้าคือมีคอนเสิร์ต
ใช
รถติดเว่อร์
เพราะว่าตรงนี้คนแน่นมากครับพี่ลุงครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
โหคนเยอะมากเลยจ้า เช็คเสียงนะคะเช็คสัญญาณลูกเพจได้ยินนะคะ ตอนนี้คือ กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
จริงครับตอนนี้ต้องบอกว่าตอนนี้คนมาออกกันอยู่ที่หน้าเวทีแห่งนี้นะฮะเพื่อที่จะชมคอนเสิร์ตแล้วก็ ดูการเล่นน้ำในปีนี้นะครับต้องบอกว่าคึกคักมากแล้วก็ทุกคนนะครับร่วมใจกันทำตามมาตรการที่กทมบอกนะครับ
ใช่ค่ะก็คือ3 อเนาะไม่แป้งไม่โป๊นะคะแล้วก็ไม่ปืนแรง
ไม่ปืนแรง เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพ360องศาตอนนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีคนบอกว่าทีมนอนอยู่บ้านทีมนอนอยู่บ้านก็สนุกได้ผ่านไลฟ์ของเรานั่นเองครับ
ใช่ค่ะบอกเลยว่าดูไลฟ์ก็เหมือนได้เล่นน้ำ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะเป็นตัวแทนในการเล่นน้ำนะครับในวันนี้
ปืนเป็นตาสนุกเนาะ
เป็นไงบ้างครับพี่ลุง <laughs> ที่ สยามแห่งนี้ ต้องบอกว่าคนเยอะมากๆ
ใช่ค่ะตอนนี้ช็อตละตอนนี้ <laughs> ไป แล้วตอนนี้ก็คือแบบว่าคนเยอะแบบเยอะมากๆมากๆจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าพอเราไปที่ ข้าวสารนะคะคนจะแน่นแบบนี้หรือเปล่าเนาะน้องแม็กเนาะ
ตอนนี้ลูกเพจคนไหนนะครับอยู่ที่ข้าวสารสามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้นะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ที่ข้าวสารเป็นยังไงบ้างแต่ว่าที่สยามแห่งนี้นะครับคนเยอะมากๆเดี๋ยวเราจะตามกันไปที่ข้าวสารและจะไปดูบรรยากาศแล้วก็ให้ลูกเพจทุกคนนะครับได้ดูว่าบรรยากาศที่ข้าวสารเป็นอย่างไรนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะ เราใกล้จะได้ผ่านอ้าวเดี๋ยว เราใกล้จะได้ผ่านตรงจุดที่เป็นคอนเสิร์ตแล้วค่ะพอหลังจากที่เราผ่านจุดคอนเสิร์ตไปมีความรู้สึกว่าตรงนี้มันน่าจะเริ่มเบาบางแล้วน้องแม็กเราน่าจะรอด
แต่ตอนนี้คือ
แล้ว แต่ตอนนี้เรายังไม่รอดค่ะ
สำหรับผู้ปกครองท่านใดนะครับ ที่พาลูกหลานหรือบุตรหลานมานะครับ ในพื้นที่แห่งนี้นะต้องดูแลบุตรหลานของตัวเองให้ดีด้วย แล้วก็คอยระวังนะครับ พยายามให้บุตรหลานอยู่ใกล้ตัวมากที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าคนเยอะมากเยอะมากๆเลยจริงๆนะน้องแม็กตรงนี้
ขนาดแม็กกับพี่รุ่งเองก็เกือบจะหลงกันแล้ว กับช่างภาพก็หลงมาแล้วรอบนึงนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องคอยระวังด้วย
แต่
สำหรับทีมที่นอนอยู่บ้านนะครับพี่รุ่งดูผ่านไลฟ์ของเราได้เลย
ใช่ค่ะแต่ว่าสงกรานต์ก็ไม่ได้เหลือแค่วันนี้นะน้องแม็กเหลือตั้ง2 วันนะคะ 14 15เนาะใครที่
ใช่เลยครับ นี่จะเป็นวันแรก แต่ว่าคนเยอะมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเรามารอดูกันว่า14 15จะเป็นยังไง เราโดนยิงจากข้างหลังค่ะแต่เรายังไม่ตาย
ซึ่งวันนี้เราโดนยิงเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ โอ้ ตอนนี้เราเดินมาครึ่งทางแล้วค่ะจากข้างหลัง แต่มันก็มีความแบบว่า ไม่ได้ร้อนอบอ้าวอย่างที่คิดเนาะน้องแม็กเนาะ
ครับ
ใช่แล้วแบบ ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็พกปืนคนละนิดคนละหน่อยแต่ละกระบงละกระบอก มาเล่นกัน
นี่ครับอย่าง ปืนนะครับปืนที่ทุกคนพกมานะครับก็เป็นปืนเล็กนะครับ
แต่นี่คือเป็นปืนที่แอดพกมาเพราะว่าปืนอันเก่าหายไปแล้วค่ะไปจุฬามาแล้วปืนหาย เสียปืนไปค่ะ ตอนนี้นะคะเรา
โอ้ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับผู้คนที่อยู่จุดเนี้ย
ขอสบู่หน่อย
แน่นมากคือ เราตอนนี้เปียกมากๆถ้ามีสบู่มียาสระผมตอนนี้ก็ สามารถสระผมแล้วก็อาบน้ำที่นี่ได้เลย
ตัวเปียก
ซึ่งผู้ที่เดินทางมาที่นี่นะครับมีตั้งแต่เด็กเล็กนะครับจนถึงผู้ใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะน้องแม็ก
<laughs>
โหเฮชช็อต หรือว่า เป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศสงกรานต์เต็มอิ่มกันไหมคะวันนี้ หรือว่าเราจะหายตัวไปที่ข้าวสารเลยดีคะน้องแม็กตอนนี้ หรือเพราะว่า
ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยว่าสงกรานต์ที่บ้านเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะอยากรู้เหมือนกันเนาะว่าตอนนี้ค่ะที่ต่างจังหวัดนะคะเขาเล่นน้ำสงกรานต์กันหรือเปล่าเห็นบรรยากาศที่เชียงใหม่นครพนมอะไรแบบนี้ก็คือคนคึกคักมากเลยนะคะน้องแม็ก
ก็ไม่ต่าง โอ้ยเนี่ยน้ำเย็นที่ต้องการ ไม่น่าจะใช่โฟอี รู้ก่อนอยู่หลังฉัน แต่ถ้า
กินอะไรกันเนาะ อยากดูจังเลยแต่ว่าเรามองไม่เห็นค่ะ ได้ยินไหมคะ
ผมบอกว่าตอนนี้นะครับทุก1 นาทีเราเคลื่อนที่ได้แค่ไม่กี่ก้าวเองนะครับ
แล้วค่ะที่สยามนะคะก็มีคอนเสิร์ตด้วยค่ะน้องแม็กก็คือไม่ได้ มีแค่การเล่นน้ำสองฝั่งข้างนะคะเพราะว่าก็ยังมีคอนเสิร์ตของศิลปินนะคะ ว้ายขอไปไหนจ้า อยากแวะอ่ะ สวัสดีจ้า ขอไปไหนนะจ๊ะ
หน้ามันนาที
อ๋อขอโทษค่ะ ไหนวะ ตอนนี้มองไม่เห็นใครเลยค่ะแม้กระทั่งขาตัวเอง เรารอพี่
ใครไม่รู้
ไอ้นี้ อะไรนะโมอีฟ
อ๋อ
มองไม่เห็น
ตอนนี้นะครับที่ สยามแห่งนี้ก็มีศิลปินนะครับมาจัดคอนเสิร์ตให้
ใช่ค่ะ
ประชาชนนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่ได้รับชมกันนะครับ
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะสงกรานต์ที่สยามนะคะ สำหรับลูกเพจท่านไหนนะคะที่ กำลังจะออกมาเล่นสงกรานต์นะคะแล้วก็สนใจที่จะมาที่สยามนะคะพอดูแล้วก็ตัดสินใจดูนะว่าคนโอ้ว่าคนเยอะขนาดนี้ มันจะสนุกขนาดไหนอ๋อ ตายแล้วค่ะ มันนี่ค่ะมันนี่ค่ะ ตอนนี้คือคนเยอะมากเลยนะน้องแม็กซ์ตอนนี้
เยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ ไม่ร้อนไม่ได้ร้อนอบอ้าวนะเพราะว่าก็มีลมพัดเบาๆพอให้หนาวอยู่
ครับ
แต่ว่าเราจะแอบเลี้ยว
ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้เราต้องหาทางออกก่อน
เพราะเราไม่มีอาวุธมาวันนี้เราไม่ได้มีปืนมา อ้าวพี่สวัสดีค่ะพี่สวัสดี
มาทำข่าวมาทำข่าว นี่นะครับบรรยากาศที่อยู่ที่สยามแห่งนี้นะครับโอ้แบบคนแน่นมากมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับเดินทางมาที่แห่งนี้ซึ่งในวันนี้นะครับก็มีคอนเสิร์ตนะครับที่มาสร้างบรรยากาศสร้าง ความครึกครื้นนะครับให้กับผู้ที่มาท่องเที่ยวที่สยามแห่งนี้นะครับและก็ประชาชนนะครับก็เดินทางเข้ามาที่แห่งนี้เยอะมากๆโหตั้งแต่แม็กเดินเข้ามานะครับจนถึงเกือบจะถึงปลายทางเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องใช้เวลาพอสมควรเลยครับเพราะว่าคนแน่นมากๆนะครับ เจอเรานะครับสามารถทักทายได้นะครับลูกเพจครับ โอ้ต้องบอกว่าตรงนี้นะคนเยอะมากๆ เนื่องจากมีศิลปินนะครับมาสร้าง ความสนุกสนานให้นะครับที่แห่งนี้นะครับ
โอเคค่ะ แล้วก็นอกจากที่สยามแล้ว คอนเสิร์ตเนาะทั้งที่จุฬาก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะน้องแม็กเพราะว่า
ใช่แล้วครับ
ตอนที่เราออกมาค่ะ ก่อนที่เราจะมาที่สยามที่จุฬาก็ยังมีคอนเสิร์ตของศิลปินอยู่นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นที่ออฟปองศักดิ์เนาะน้องแม็กเนาะใช่ไหม
ใช่
ค่ะ ซึ่งตอนนี้เราแอบมาตรงนี้กันดีกว่า โอ้โห พอเป็นในช่วงของคอนเสิร์ตค่ะ ตรงนั้นคนก็จะแออัดนิดนึง แต่พอเราหลุดออกมาปุ๊บก็พอเดินได้พอเล่นได้เนาะน้องแม็กเนาะ หลุดจากคอนเสิร์ตก็โล่งแล้วค่ะ เพราะว่าตรงนั้นส่วนใหญ่เขาจะออดูคอนเสิร์ตกันใช่ไหมคะน้องแม็กตรงนั้น
ใช่แล้ว
เย้ในที่สุด
เราก็มาถึงประตูทางออกแล้ว
ใช่ค่ะ เดินกันแบบยาวๆรัวๆมาเลย เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย ระยะทางน่าจะไม่ถึง 500 เมตรค่ะน้องแม็กแต่ว่า เราใช้เวลาเดินเป็น 20 นาทีเลย เย้ ถึงแล้วค่ะ ก็คือสามารถเข้าได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะน้องแม็ก ทั้งฝั่งนู้นด้วยแล้วก็ฝั่งนี้ด้วย
ใช่ครับ ซึ่งประตูทางเข้านะครับก็อยู่ที่ตรงสยามกิตตินะครับสยามสแควร์แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ฝั่งด้านหน้าของสยามนะครับ
ใช่ค่ะ ตรงสยามสเคปค่ะ
ใช่ครับ
จะเข้าได้ทั้งสองฝั่งแล้วก็ออกได้ทั้งสองฝั่งเลย จะเป็นการเดินสวนกันค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่ลูกตอนนี้เราเดินมาจนสุดทางแล้วใช้เวลาไปกว่า10 นาทีเลยทีเดียว
ใช่ค่ะพอหลังจากที่เราเดินออกมา ตรงแรกจะมีการติดเขาเรียกว่าติดขัดนิดนึง ตรงนู้นเขายิงกันรัวเลย <laughs> ปืนฉีดน้ำตรงนู้นนะคะ แล้วก็พอเราเดินเลยมานิดนึงก็พอเดินได้อยู่ค่ะน้องแม็ก แล้วก็พอมาติดตรงคอนเสิร์ตนิดนึง ตรงคอนเสิร์ตทุกคนก็จะออดูศิลปินกันค่ะ ตรงนั้น
ใช่แล้วครับ
เราก็เลยจะแบบ นิดนึง แต่พอหลังจากนั้นค่ะเดินเลยมาเรื่อยพอพ้นต จุดคอนเสิร์ตอะค่ะ เราก็เริ่มโอเคขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าคนก็น้อยลงแล้ว เพราะว่าเขาไปดูคอนเสิร์ตกันซะส่วนใหญ่
อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ไหนกันต่อครับพี่ลุงครับ
ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวพอเราออกจากสยามแล้ว เราจะไปอีกที่หนึ่งค่ะ ที่แบบถ้าเล่นสงกรานต์แล้วก็คือไม่นึกถึงไม่ได้อะน้องแม็ก
นั่นคือ
ข้าวสารโรสค่ะ
เอ้ ย
แล้วก็พอเราไปข้าวสารโรสแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะไปได้แบบ กลิ่นอายบรรยากาศสงกรานต์แบบ เขาเรียก feel แบบ feel ข้าวสารจ๋า feel สงกรานต์ที่เราคิดถึงน้องแม็กคุณเบอร์นี้เลย
ใช่แล้วครับเดี๋ยวเราจะขอลงไลฟ์กันก่อนที่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ข้าวสารนะครับถนนข้าวสารเจอเราทักได้เข้ามาหาเข้ามาฉีดน้ำมาพูดคุยกันได้นะครับไว้เจอกันที่ถนนข้าวสารครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ข้าวสารนะคะ